สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ขึ้นมาหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้ป่านะครับ สายกองก็ลุยเดี๋ยวนี้ครับ ยังไม่พอ นี่ครับ หน่อเปานะครับ ขึ้นมาหาหน่อไม้ ขึ้นมาแลอุงที่ต่อไว้นะครับ ไม่เข้าอุง 129 รัง เข้ารังเดียวนะครับ เนี่ย มาได้หน่อไม้นี่ครับ หน่อไม้เก่า กินหรอยเหมือนเลยครับ หรอย หรอย ไม้ไผ่ทั้งเพ แต่ว่าหน่อไม่มากเท่าไหร่นะครับ ต่ออุงก็ไม่เข้า เข้ารังเดียว อันนี้ขึ้นมาวังแลก็ยังไม่เข้า โอ้ หน่อไม้ลาวนะครับ ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ